สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวชมบรรยากาศสวยๆนะครับ ของร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ไกลมากนะครับ ผมขับรถจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มาจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ระยะทาง สองร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ เพื่อ พาเด็กดื้อนะครับ มา ทานอาหารที่เขาชอบนะครับ สิ่งเดียวที่อยากมานะครับ ก็คือ ยำปลาดุกฟูนะครับ สองร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ มาเพื่อสิ่งเดียวเลยครับ ของโปรดนางนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับ ยำปลาดุกฟูนะครับ ที่ทำให้ผมได้มีโอกาสได้มาเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาส พาเพื่อนๆมาเที่ยวมาดูบรรยากาศ ร้านอาหารนะครับ ริมน้ำนะครับ ริมแม่น้ำปิงนะครับ ร้านชื่อว่าร้านฮักปิงนะครับ ตั้งอยู่ตำบลโกสัมพี อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ บรรยากาศในร้านดีมากเลยนะครับ อยู่ติดริมแม่น้ำนะครับ ที่ร้านที่ร้านนี้นะครับก็ สามารถนั่งห้อยขาแช่น้ำได้นะครับ แต่ผมไม่แช่ดีกว่าครับ หนาวครับ <laughs> พูดก็ได้ เรียบร้อยครับ หมดเลยครับ ถูกใจนางมากเลยครับ มีความสุขครับ เนี่ยครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็จะมีไม้ประดับนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระบองเพชรนะครับ ไม้ตกแต่งนะครับ ที่ผมมาคนยังไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่ามาช่วงเช้าเลยนะฮะ ออกจากเพชรบูรณ์มาก็ตีห้านะครับ มาถึงนี่ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ เก็บภาพมาฝากนะฮะ ติดริมแม่น้ำเลยนะครับ มีต้นไผ่ด้วยนะครับ นั่งใต้ต้นไผ่นะฮะ นี่เป็นอาหารที่สั่งมานะครับ แค่นี้นะครับ สองร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะฮะ นี่ครับ มีมุมสูงด้วยนะครับ ให้ถ่ายรูปกันนะครับ ร่มรื่นนะครับ ภายในร้านนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับร้านฮักปิงนะครับ ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ของดีของอำเภอโกสัมพีนครนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ